อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ มาเลเซียพม่ากัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์อินโดนีเซียรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับภาษาอังกฤษชีวิตประจำวันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะจะเป็นเรื่องการบรรยายบุคลิกและก็ลักษณะของบุคคลนะคะ describing people ค่ะ
Do you know Tim?
Yes, I do.
What does he look like?
Mm, he is a handsome, he is a tall man, and he has blue eye and short wavy brown hair. ค่ะจากบทสนทนานะคะบ่อยครั้งนะคะที่เราจะถามถึงบุคลิกและก็ลักษณะท่าทางของคนอื่นนะคะ ซึ่งฝรั่งเขาจะใช้ประโยคว่า What does he look like? ซึ่งแปลว่าเขาลักษณะท่าทางเป็นอย่างไรนะคะ ซึ่งคำตอบนะคะก็อย่างที่น้องๆได้ยินนะคะ เป็นคำศัพท์เพิ่มเติมนะคะ handsome ซึ่งแปลว่าหน้าตาดีนะคะ tall แปลว่าสูงค่ะ short แปลว่าสั้นค่ะ blue eye มีตาสีฟ้าค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสถาบันภาษา English Plus ก็จะมาแนะนำหลักสูตรภาษาอังกฤษช่วงปิดเทอมนี้นะคะ เรียกว่า Vacation Course นะคะ ซึ่งเราก็จะรับสมัครน้องๆ ตั้งแต่ชั้นอนุบาลนะคะ จนถึงระดับมหาวิทยาลัยนะคะ หลักสูตรนี้เราก็จะเน้นการฝึกทักษะทางภาษากับครูฝรั่งเจ้าของภาษาของเรานะคะ ในสถานการณ์ต่างๆนะคะ หลักสูตรจะเข้มข้นค่ะ ผู้ปกครองที่พาน้องๆมาเรียนนะคะ จะเห็นผลการพัฒนาทักษะภาษาของน้องอย่างชัดเจนนะคะ จากปีปีที่ผ่านๆมาที่เราทำนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะเราจะจำกัดนักเรียนนะคะในในแต่ละห้องนะคะไม่เกิน สิบถึงสิบสอง คนนะคะ แล้วก็ส่วนเรื่องราคาเนี่ยจะเป็นราคาพิเศษนะคะ เป็นโปรโมชั่นช่วงปิดเทอมนี้นะคะ ชั่วโมงละร้อยกว่าบาท แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะคะที่เราจัดควบคู่กันนะคะก็ก็คือกิจกรรมทัศนศึกษานะคะ เราเรียกว่า English on Tour นะคะ ปีนี้เราก็จะพาน้องๆนะคะ ออกไปเรียนรู้แล้วก็สร้างเสริมประสบการณ์ทางภาษาในสถานที่ข้างนอกนะคะ ก็อยากเชิญชวนน้องๆนะคะ ทุกคนนะคะที่สนใจที่จะพัฒนาแล้วก็ฝึกภาษาอังกฤษนะคะ เพิ่มเติมร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะสำหรับน้องๆนะคะที่สนใจนะคะ ตอนนี้เปิดรับสมัครแล้วนะคะ ผู้ปกครองสามารถเข้ามานะคะลงทะเบียนนะคะเพื่อจองหลักสูตรนี้รวมทั้งกิจกรรมนะคะที่สถาบันภาษา English Plus กาญจนบุรีนะคะเบอร์โทรเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ดห้าแปดห้าเจ็ดเก้า นะคะ หรือเข้าไปที่สาขานะคะ จะอยู่ในตลาดสดใกล้ๆร้านขายยาไทยเหงียนนะคะ
อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ
ผู้ชนะสิบทิศ